ศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว รุ้ง เพนกวิน เหตุเชื่อว่าอาจไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองอีก ศาลอาญาพิจารณาคำร้องขอฝากขังและเหตุจำเป็นที่พนักงานสอบสวน สน.ชนะสงคราม คุมตัวนางสาวปนัสยา หรือรุ้ง และนายพริษฐ์หรือเพนกวิน สองแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม มายื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกต่อศาลในความผิดฐานยุยง ปลุกปั่น ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งหก และข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้อง อนุญาตให้ฝากขังครั้งแรก ผู้ต้องหาทั้งสองเป็นเวลา เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ส่วนที่ผู้ต้องหาทั้งสองได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยมีนักวิชาการใช้ตำแหน่งเป็นหลักทรัพย์ในการขอปล่อยชั่วคราวนั้น ศาลได้พิเคราะห์พฤติกรรมแห่งคดีที่ผู้ต้องหาถูกจับกุมแล้ว เห็นว่าหากผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว น่าเชื่อว่าผู้ต้องหาจะไปกระทำการก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองอีก ในชั้นนี้จึงให้ยกคำร้อง ทั้งนี้ภายหลังศาลไม่ให้ประกันตัว เจ้าหน้าที่คุมตัวนายพริษฐ์ไปขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ส่วนนางสาวปนัสยาจะถูกคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางบางเขน